เมื่อวานเราเรียนสูตร ปุพโพจะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ต่อจากสูตรวาปโรอสรูปานะครับ การที่ใช้สูตรปุพโพจะนะครับ ต้องลบสระ ข้างหลังเสียก่อนนะครับ สระที่จะลบนั้นต้องเป็นพวกอสรูปสระสระที่เกิดตามหางกันนะครับจึงจะลบได้นะ มาลบแล้วนะครับถ้าใช้วาปโรสรูปานะครับมี อุทาหรณ์ที่ต้องมีการทีฆะต่อให้ใช้สูตรปุพโพจะเสมอนะครับนะ สองสูตรนี้จะยากหน่อยนะครับไม่เหมือนกับสูตรสาเจโรปังกับสูตรทีฆังนะครับสองสูตรนะครับจะง่ายหน่อยนะครับนะ ที่ก็นะครับทวนนิดนึงนะครับก่อนที่จะนะครับ เข้าเนื้อหาต่อไปนะ ถ้าลบด้วยสูตรสาเจโรปังใช้สูตรว่า ทีฆังถ้าลบด้วยสูตรว่าสาเจโรปังทีฆะใช้สูตรว่า ถ้าลบด้วยสูตรสาเจโรปัง ประสงค์จะทีฆะต่อใช้สูตรว่า ถ้าลบด้วยสูตรว่าวาปโรสรุปาทีฆะต่อใช้สูตรว่า ลบด้วยวาปโรสรุปาทีฆะด้วย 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 ตัวนี้นะครับนิมิตมีสองอย่างนะครับมี นิมิตที่เป็นสัตตมี สัตตมีนะครับนิมิตอยู่ข้างหลังนะครับแปลว่าเพาะได้อย่างเดียวนะครับเพาะนะ แปลว่าเพาะนะครับแต่ว่าถ้านิมิตอยู่ข้างหน้าใช้ว่าหลังจากนะครับหลังจาก ถ้านิมิตอยู่ข้างหน้าทำข้างหลังถ้านิมิตอยู่ข้างหลังทำข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเวลากำหนดเรื่องทำตัวรูปนะครับนะก็จับเกณฑ์ตัวนี้ให้แม่นนะ ถ้าเพาะนะครับแสดงว่าเป็นสัตตมีนิมิต สัตตมีนิมิตอยู่ข้างหลังเท่านั้นนะครับถ้าเพาะแสดงว่าต้องทำข้างหน้าอย่างเช่นสราเซโรปังเพาะสระหลังลบสระหน้า ถ้านิมิตอยู่ข้างหน้านะครับทำข้างหลังนะครับเช่นวาโปรสรุปาหลังจากอสรุปาสระ ลบสระหลังนะครับหลังจากอสรุปาสระลบสระหลังนะ เบื้องต้นสำหรับโรงเรียนใหม่ก็จะสับสนเรื่องของนิมิตนี่นะครับนะนิมิตจะไม่แม่นนะครับนะ นิมิตมีแค่สองนะครับตายตัวนะครับเรียกเป็นสัตตมีนิมิตกับปัญจมีนิมิตนะครับนะ ถ้าสัตตมีนิมิตนิมิตอยู่ข้างหลังแปลว่าเพาะนะแปลแบบนี้นะแปลว่าในเพาะนะ ถ้าปัญจมีนิมิตนะครับนิมิตอยู่ข้างหน้าใช้คำว่าหลังจากนะครับนะหลังจากนะ นิมิตสองอย่างนี้ก็ใช้ตั้งแต่สนธิจนถึงกิจเลยเหมือนกันนะครับนะ ทีนี้มาดูเนื้อหาปุพโพจะอีกครั้งหนึ่งครับสูตรปุพโพจะที่บอกว่าเมื่อ สระหลังถูกลบแล้วนะครับทีฆะสระหน้าแต่ว่ามีกวจีศัพท์ตามมานะครับนะแปลว่า บ้างในบางตัวหอนในบางที่ก็หมายความว่าไม่สามารถที่จะ ทีฆะได้ทุกตัวนะครับบางตัวอย่างเพียงแค่ลบอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นมาดูประโยชน์ของกวจีศัพท์ทุกคนดูเลยนะครับนะ วจีติกิงยสถานิอิติสะอิทานิปิเตสุปิจกุนทริยังกินุมาวะ หลังกวจีติไส กิงโย หลังกินนุมาวะตัวอย่างสุดท้ายเลยใส่ อิติอิทาอุทาหารเนสุนิเสทนะถัง วจีติปทังอันว่าบทว่ากวจิ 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 กิงประโยชนังมีประโยชน์อะไร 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 นิเสธนัตถังมีประโยชน์ในการห้าม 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 อิทะอุทาหรเนสุ ในอุทาหรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ อิทะอุทาหรเนสุในอุทาหรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ ยสถานิ เป กินนุมาวะอิติ คือยสถานิละกินนุมาวะ ยสถานิ เปกินนุมาวะอิติ คือยสถานิละกินนุมาวะ ยสถานิครับตัดบทเป็น
ยัสสะ
ยัสสะอิธานินะครับข้างหน้าเป็นอะข้างหลังเป็นอิหลังจากอาสรุปาสระลบสระหลังด้วยวาปะโรอะสรุปาตัวนี้เมื่อลบสระหลังแล้วไม่มีการ ทีฆะต่อเพราะรูปในพระบาลีรูปทีฆะใช้ว่ายัสสาธานิไม่มีใช้ นะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับเป็นประโยชน์ของวจีศัพท์แล้วนะครับ ถ้าไม่มีวจีศัพท์ก็แสดงว่าท่านต้อง ทีฆะทุกตัวใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นมีวจีศัพท์มาห้ามไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้ก็มีใช้ในพระบาลีแล้วก็ตรงแล้วครับนะเพราะฉะนั้นมี ทีฆะก็มีไม่ทีฆะ ก็มีนะครับต่อไปอิติสะตัดบทเป็น
อิติอัสสะ
อิติอัสสะนะครับข้างหน้าเป็น
อิ
อิข้างหลังเป็น
อะ
หลังจากอาสรุปาสระลบสระหลังด้วยวาปโรอาสรุปาเมื่อลบแล้วไม่ต้องทีฆะสำเร็จได้เลยครับนะ อิติสะนะครับตัวอย่างนี้เพิ่งแปลซื้อเจอนะอยู่ในเรื่องของ เรื่องอะไร เรื่องอะไร จุเลกสาดกเพิ่งแปลไปยังนึกไม่ออกเลยเรื่องอะไร นะเอกะนะจุเลกสาตกะนะ ใช่ไหม อิติสะ พลวะ มัจเฉลังพันธิตวาคนันตังวิยะนะครับ สัทธาจิตตังปฏิภาหติเยวะ ข้อความนะ ไม่ปรากฏเลยเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ห้ามซึ่งห้ามซึ่งนะ อิติประกาศนี้เนี่ยเจออยู่นะครับอิติสะนะ อยู่ในเรื่องจุเลกสาดกครับหน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สองต่อเนื่องกันเนี่ยอิติสะอยู่หน้าแรกนะตัวท้ายเลย นะ พออิติสะจบก็ขึ้นหน้าใหม่ครับนะ หรือว่ามาเชรังนะ ตัวสุดท้ายของหน้าแรกครับ พอจบอิติสะก็ขึ้นหน้าใหม่พระว่าพระเชรังหน้าสอง ต่อไปอิทานิปิแต่เป็น
อิ
อิทานิอปีข้างหน้าเป็นอีข้างหลังเป็น
มาเป็นอา
หลังจากอาสรุปาสระลบ
สระหลัง
สระหลังด้วยวาปโรอาสรุปาต่อไปเตสุปิ
เตสุปิ
ข้างหน้าเป็นอุข้างหลังเป็น เป็นอาสรุปาสระกันกับหลังจากอาสรุปาสระลบสระหลังด้วย ไม่ต้องทีฆะต่อไปจกฺขุนฺทฺริยังมาจาก
จากภูอินทริยัง
ข้างหน้าเป็นอุข้างหลังเป็น
โอหลังเป็นอิ
หลังจากอาสรุปาสระลบสระหลังด้วยวาปโรอาสรุปาต่อไปกินนุมาวะ
สรุปาสระ หลังด้วยวาปโรอาสา
ตัวนี้นะครับถ้าตัดบทได้3บทนะครับกิน นากนุอิมาแล้วก็อิวะนะครับ4บทนะครับนะ กิงบทหนึ่ง เอาตัดให้ละเอียดเลย นุ อิมา อิวะ ตัดทีเดียวให้ละเอียดไปเลย ยิงบทหนึ่งนุบทหนึ่งอีมาบทหนึ่งอีวะบทหนึ่งตรงกินนุตัวนี้แปลนี่เป็นวัคคันตะนะนะครับใช้วัคคันตังวาวคี ตรงที่ประสงค์เอาคือตรงนุกับอีมาอยู่นะครับนุกับอีมานะข้างหน้าเป็นอูข้างหลังเป็นอีหลังจากอาสรุปัสสระลบสระหลังด้วยวาปะโรอาสารูปาตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งที่ต้องการ ส่วนตรงอีมากับอีวะตัวนี้นะครับ หลังจากสรุปัสสระลบสระหลังนะครับลบสระหลังอย่างเดียวนะครับนะเพราะข้างหน้าเป็นรูปทีฆะอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องสูตรนี้นะ ตำแหน่งที่ต้องการมีแค่ กินนุกับอิมาวะนะครับอิมาแค่นี้นะ ข้างหน้าเป็นอุนะครับลบอีหลังแต่ว่าไม่ทีฆะต่อนะครับนะ เอวะใช่ไหม กินุมาวะกินุมาเอวะนะ ตัวนี้ก็เอก็ลบเอทิ้งไปนะครับนะลบเอทิ้งไป กินนุอิมาและเอวะนะ ตัวอย่างเหล่านี้นะครับใช้สูตรวาปโรอาสรูปาเท่านั้นนะครับนะ นิมนต์ทำตัวรูปสักตัวนะครับเอาอิติสะแล้วกันนะ นิมนต์อิติสาสัมเดิมคืออิติอาสาแยกพยนะตาอจาสระอี อุปมาโตติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยหลังจากอาสารุปาสลาลบสลาลังด้วยวาปโรอาสารุปานามพยนะตาประกอบกับสระอีด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอิติสาอิติสาสำเดิมคืออิติอาสาแยกพยนะตาอจากสระอีด้วยอุปมาโตติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยหลังจากอาสารุปาสลาลบสลาลังด้วยวาปโรอาสารุปานามพยนะตาประกอบกับสระอีด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอิติสาอิติสาสำเดิมคืออิติอาสาแยกพยนะตาออกจากสระอีด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยหลังจากอาสารุปาสลาลบสลาลังด้วยวาปโรอาสารุปานามพยนะตาประกอบกับสระอีด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอิติสาอิติสาสำเดิมคืออิติอาสาแยกพยนะตาออกจากสระอีด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยหลังจากอาสารุปาสลาลบสลาลังด้วยวาปโรอาสารุปานามพยนะตาประกอบกับสระอีด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอิติสาอิติสาสำเดิมคืออิติอาสาแยกพยนะตาออกจากสระอีด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยหลังจากอาสารุปาสลาลบสลาลังด้วยวาปโรอาสารุปานามพยนะตาประกอบกับสระอีด้วยนะเยปรังยุเต สำเร็จรูปเป็นอิติสาอิติสาศัพท์เดิมคืออิติอาสา
แยกพยัญชนะตาออกจากสระอีด้วยปุพพมโทติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเย สารูปสาราลบสระล้างด้วยวาปโรอาสารูปานำพยัญชนะตาไปประกอบกับสระอีด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอิติสาอิติสาสาเดิมคืออิติอาสาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอีด้วยปุพพมโทติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยหลังจากอาสารูปาสระลบสระล้างด้วยวาปโรอาสารูปานามพยัญชนะตาไปประกอบกับสระอีด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอิติสา
ศัพท์นี้นะครับจะเจออยู่จากการแปลหนังสือทั้งหมดนะเจออยู่เยอะนะครับหลายที่นะครับโดยที่นะครับเป็นอาสานี่นะครับยกตัวอย่างเช่นเถโลปิสะแต่เป็น เถโลปีแล้วก็อาสะนะตัวปีเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรนะตรงนั้นไม่ยากนะ ถ้าอย่างนี้รู้เลยนะครับมาจากอาสะใช่ไหมครับเถโลปิสะเถโลปีอัสสะนะครับนะ ลักษณะทำนองอย่างนี้นะครับที่อัสสะทำให้กับบทอปิสัพข้างหน้านี่เจอบ่อยนะครับเจอเยอะเลยนะครับลองดูรูปวิตัวครับเถโลปิสะแต่เป็นเถโลปีแล้วก็อัสสะข้างหน้าไม่ต้องนะครับเถโลอปิไม่ต้องนะ ส่วนใหญ่ข้างหน้าอปิสัพเป็นง่ายๆครับไม่ยากนิมนต์ เถโลปิสะศัพท์เดิมคือเถโลปิอัสสะแยกพยัญชนะปะออกจากสระอี
ด้วยปุพพมโทติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเย
หลังจากอาสารูปาสลา
ลบสระล้างด้วยวาปโรอาสารูปานามพยัญชนะปะเป็นประกอบกับสระอี
ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นเถโลปิสาเถโลปิสาศัพท์เดิมคือเถโลปิอาสาแยกพยัญชนะปะออกจากสระอี
ด้วย
ปุพพมโทติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยหลังจากอาสารูปาสลาลบสระล้าง
ด้วย
วาปโรอาสารูปานามพยัญชนะปะเป็นประกอบกับสระอีด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น
เถโรปิสา
เถโลปิสาศัพท์เดิมคือเถโลปิ
อาสา
แยกพยัญชนะปะออกจากสระอี
ด้วย
ปุพพมโทติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเย
รอดอาสารูปาสลา
ลบสระล้างด้วยวาปโรอาสารูปา
นามพยัญชนะปะเป็นประกอบกับสระอี
ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น
เถโรปิสา
เถโลปิสา
ศัพท์เดิมคือเถโรปิอาสาแยกพยัญชนะปะออกจากสระอี
ด้วยปุพพมโทติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเย
อาสารูปาสาราลบสระล้างด้วยวาปโรอาสารูปานามพยัญชนะปะเป็นประกอบกับสระอีด้วยนาเยปรัญยุเต
สำเร็จรูปเป็นเถโรปิสาเถโรปิสาศัพท์เดิมคือเถโรปิอาสาแยกพยัญชนะปะออกจากสระอี
ด้วย
ปุพพมโทติตามัสสารังสาเรนะวิโยชเย
หลังจากอาสารูปาสารา
ลบสระล้างด้วยวาปโรอาสารูปาน
ามพยัญชนะปะเป็นประกอบกับสระอี
ด้วยนาเยปรัญยุเต
สำเร็จรูปเป็นเถโรปิสสะ
เถโรปิสสะนะครับนะ สูตรปุพโพจะนะครับเมื่อสระหลังถูกลบแล้วทีฆะสระหน้าบางนะครับทีฆะ ในบางอุทาหรณ์บางอุทาหรณ์ก็ไม่ต้องทีฆะนะครับสูตรนี้ก็จบนะครับต่อไปครับจะขึ้นสูตรต่อไปนะครับ สูตรในการแปลงนะครับ เอเป็นยะนะครับนะท่านตั้งตัวรูปไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ลองดูนะครับ อธิคโตโขเมอยังธมโมปุตโตเตอหังเตอัสสะปหีนา ปพฺพเตอหังเยอัสสะอิติทะ อิติทะตรัสเป็น
อิติ
อิติทะตัวนี้นะครับลบสระหน้าทีฆะสระหลังนะครับเพราะเป็นสรุปปัสสระกันใช่ไหมครับข้างหน้าก็เป็นอิข้างหลังก็เป็นอินะครับอิติทะอิติทะนะครับอิทะโยกอะไร
อาหารเน
อุทารเนสุนะครับถ้าตัวอย่างตั้งนี้ก็ต้องเป็นอุทารเนสุอย่างเดียวนะครับนะ แปล ปุพพะโลเป ขันเมื่อการลบข้างหน้า ปุพพะโลเปขันเมื่อการลบข้างหน้า ลบข้างหน้าได้แก่ลบสระข้างหน้านะครับนะ แต่ท่านเขียนสั้นๆว่าปุพพะโลเปนะ ขันเมื่อการลบข้างหน้า ปุพพะโลเปขันเมื่อการลบข้างหน้า อิทะอุทาหรเนสุในอุทาหรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ อิทะอุทาหรเนสุ ในอุทาหรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ อธิคโตโขเมอยังธมโม เป เยอัสสะอิติ อธิคโตโขเมอยังธมโม เป เยอัสสะอิติ คืออธิคโตโขเมอยังธมโม อ้าวนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างไงครับท่านยกตัวอย่างมาทั้งประโยคเลยครับ แต่จริงตัวอื่นไม่เกี่ยวข้องนะครับมีแค่มีอะยังนี่แหละครับตัวเดียวที่เหลือเนี่ยเป็น พระบาลีที่ท่านดึงมาประกอบครับนะเพราะว่ายกตัวอย่างนี้มาจากบาลี นะ ท่านเลยดึงมาทั้งประโยคเลย คืออธิคโตโขเมอยังธมโมละเยอัสสะ เปตั้งแต่ปุตโตนะครับ มาตัวท้ายเลยมาที่เยอัสสะนะดูข้อมาสิครับ เปไว้มีอยู่3ตัวอย่างครับนะ คืออธิคโตโขเมอยังธมโมละเยอัสสะ สัมปเตจวนจะถึง สัมปเตจวนจะถึง จวนจะถึงแสดงว่าถึงหรือยัง ยังไม่ถึงนะครับจริงๆแล้วครับข้างหน้าเป็น A ข้างหลังเป็นอะใช่ไหมครับตัวอย่างแรกนะเมกับอยังนะ ตามปกติทั่วไปนะครับสระมี2ตัวต้องลบตัวใดตัว หนึ่งใช่ไหมครับจะลบข้างหน้าหรือข้างหลังก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เป็นอสุปะด้วยนะครับแต่ที่ท่านบอกว่าสำหรับการลบสระข้างหน้านะครับจวนจะถึงแต่ว่าไม่มีการลบครับตัวนี้มีการเปลี่ยนรูปไป นะครับนะ สัมปเตแปลว่าถึงพร้อมแล้วครับ สัมปเตถึงพร้อมแล้วแต่ตัวนี้นะครับแปลว่าถึงพร้อมแล้วนะครับไม่ได้นะครับเพราะยังไม่ทำ นะ